เดี๋ยวครับพี่น้อง สวัสดีครับ ศูนย์ข่าวภูเขียวเพื่อคนชัยภูมิครับ กินเที่ยวชัยภูมิ พามากินก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บนะครับ ร้านเจ๊เหมียว บ้านตลาด เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ โอ้ สิเลยครับ ครับ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เข้ามานะครับ เข้ามาจากปากทางบ้านหันตลาดนะครับ มาบ้านตลาดอยู่ประมาณโลครึ่งนี่แหละ ก่อนถึง อบต. พอดีแอดมินเพจมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวตากข้าว ก็เลยเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็เลยแวะลองซิมให้ลาว โอ้ ให้หลายเลยครับ พิเศษด้วย เดี๋ยวแอดมินเพจจะปักหมุดไว้ให้เด้อครับ ผู้ใดที่เข้ามาแถวเกษตรสมบูรณ์ หรือว่ามาสวนน้ำ หรือว่าสิไปภูเขียวนะครับ มาซิมก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟของลาว แล้วก็ไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ แซ่บนะครับ แซ่บอีหลี เดี๋ยวน้ำซุป โอ้ ออกกลางๆ รสหวานนะครับ เราให้เครื่องหลายๆ อันนี้หยังอะ เย็นตาโฟดิ
เย็นตาโฟค่ะ
โอ้ ถ้วยเท่าใดนะ
ถ้วยละ 50 บาท พิเศษ 60 จ้า
โอ้ อยู่ในก็มีก๋วยเตี๋ยวแซ่บกินเนาะ
แซ่บเลยจ้า
จ้า ใส่น้ำแล้ว เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เด้อ
จ้า
เหรอครับ โอ้ พิเศษเลยครับนะ เทิงอันนี้ เทิงนะครับ เกี๊ยว เทิงเกี๊ยวแล้ว เกี๊ยว เทิงลูกชิ้นปลา เอาใส่เครื่องบักหลายเลยครับ ปลาหมึกกรอบครับ คือนะ เส้นใหญ่ ขึ้น เครื่องเราแน่น แน่น น้ำซุปหวาน เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้แล้วครับ เจ๊เหมียว ก๋วยเตี๋ยวในบ้าน ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ อยู่ในหมู่บ้านครับ มีก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะ
ขอบคุณหลาย แซ่บหลาย
โอ้ สดน้ำโกโก้ครับ
สดน้ำขึ้นเหียง
โอ้ นัว นัวหลาย ซดจนถ้วยแห้งเลยละ ถึงมีของหวานตบท้ายด้วยครับเด้อ โรตีกรอบ กล่องละ 35 บาท กรอบๆ แซ่บ โอ้ กรอบ ละลายปาก บ่คิดว่าร้านแซ่บๆ อยู่ในหมู่บ้านที่มีอยู่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ จริงๆ ครับ